สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้เป็นวันที่สิบสองเนาะ สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย สิได้ <coughs> ทำคลิป ลาวพัฒนาเป็นจังไดพี่น้องผู้ใดล่ำซ้ำในบ่ คือพอเห็นผู้ใดคอมเมนต์มาบอกปู่ขุนแน่นอผู้ใดล่ำซ้ำวันที่สิบเอ็ดนะ แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะโอ้แตกคักเด้อ เป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้องเลยตั้งแต่เขาปีใหม่มานี่ แตก มาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่สิบห้าแล้วก็มาเก็ตสี่ สิบห้าแล้วก็มาเก็ตสี่ วันจันทร์มามาหยุดอยู่วัน วัน มาหยุดอยู่วันหนึ่งบ่ตั้งแต่ปีใหม่เขามามาหยุดวันหนึ่งบ่แตก แตกสิบห้าแล้วก็มาหยุดแล้วก็มาแตกเจ็ดสี่ แล้วเมื่อวานนี่วันที่สิบเอ็ด มื้อนี้วันที่สิบสองแล้วมื้อนี้แล้วเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดมาแตก ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหางบ่แม่นตัว ตัวหลุดดอกได้รูดรูดเจ็ดรูดศูนย์ก็ได้รูดทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าแตกจับคู่นี่แตกงามเนาะพี่น้องเนาะแตกบน เจ็ดหกเจ็ด แตกล่างเก้าเจ็ดจับคู่แตกตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีตกบ่แม่นตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกับผู้ใดเข้ามา เบิ่งมาส้มก็สิเห็นเนาะนี่ คือตัวแตกตรงๆปูได้เป็นตัวกันมันวะ หกเจ็ดนี่เป็นตัวกันไว้ หกเจ็ดเป็นตัวกันแต่เป็นเป็นตัวแตก เก้าเจ็ดเป็นตัวรอง แต่ว่าอยู่ในจับคู่มัดอยู่ในคู่จับแล้ว เก้าเจ็ดเป็นตัวร่อง มาแตกล่าง แต่ว่าประสบผลสำเร็จเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าปีใหม่มา สี่รอบสี่มือ เข้าปีใหม่มาสี่รอบ แตกสามรอบตรงๆพี่น้องเอ้ยปีใหม่ รอบหนึ่งรอบที่สี่รอบ รอบหนึ่งแตกรอบสองหลุด รอบสามแตกรอบสี่แตก ที่จำได้เนาะแตกสามรอบ สี่รอบแตกสามรอบพี่น้องเอ้ยชนะเป็นแตกตรงๆว่ามันแตกตกกลับจักโตเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ผู้ใดติดตามก็สิจำได้อยู่เนาะ ว่าจังได เอฟ ซี ผู้เขามาเบิ่ง ผู้มาเชียร์กัน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ อันนี้ของวัน เอาวันที่สิบเอ็ดมายืนยันเนาะ มายืนยัน ว่าแตกมาแล้ว แตกให้เห็นเห็นแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เลขสิมา ต่อ ของวันที่ ต่อของวันที่ สิบสามในบัดนี้พี่น้องมันศุกร์ที่สิบสาม มกราคมหกสิบหก บาทนี้อาจสิ แตกถึงสามตัวสี่ตัวเลยก็บ่จักแล้วเนาะ เขามา ศักราชปีใหม่นี่ศักราชนี่ดีแล้วปีใหม่นี่เขามาสี่ สี่รอบแตกสามรอบตรงๆนี่รอบที่หาได้ตั้งแต่เริ่มปีใหม่เขามานี่ ลาวพัฒนา สี่ แตกสาม หลุดหนึ่ง เริ่มดีเริ่มศักราชปีหกหกนี่ดีคักแล้วเนาะปี ปีของ ปู่ขุน สิเป็นแชมป์แล้ว ลาวพัฒนาปู่ขุนสิเป็นแชมป์แล้วผู้ใดติดตามก็สิเห็นเนาะสิหูสิเห็น ว่า เป็นแชมป์แท้แน่นอน คือ แตก สี่แตกสาม เป็นแชมป์เป็นแชมป์ วันที่สิบสามตัวสิเป็นตัวใดกะเขามาเบิ่งมาเชียร์กันเด้อเขามาให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆพี่น้องเอ้ย ปู่ขุนได้มีกำลังใจ ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป หาเลขหาเบอร์มาคำนวณ ให้พี่น้องได้ร่ำได้รวยกันเนาะผู้ใดร่ำรวยผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องทั้ง <coughs> ผู้ใดติดตามชม ลาวพัฒนาแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งก็คือขอขอบ กับปู่ขุนก็ขอบคุณ สำหรับนำจิตนำใจผู้ทำบุญทำทานกับ ปู่ขุนมา ลาวพัฒนาที่แตกเมื่อคืนนี้เนาะสอง สองท่านแต่บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักว่าเป็นผู้ใดดอก เขาเจ้าก็ว่านั่นเขาเจ้าก็ทำบุญมาหนึ่ง คนหนึ่งก็ทำบุญมาหนึ่งพันบาทอีกคนหนึ่งก็ทำบุญมาหาร้อยบาทเนาะ ให้ทั้งสองท่านนี่มีความสุขความเจริญเด้อ ลำลำรวยๆเงินทองให้ไหลมาเทมาอย่าขัดสนเงินทองในครอบครัวอยู่สุขสบายกันทุกคู่ทุกคนเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเต้า เหลนหลานทุกคู่ทุกคนให้อยู่ดีสำบายอยู่เย็นเป็นสุขติดตามปู่ขุนให้ตลอดทุก ทุกรอบทุกคลิปเด้อจะได้เห็นจะได้ร่ำได้รวยไปแตกไปตลอด ขอบบุญขอบคุณที่สั่งนำทำบุญกับปู่ขุนมา มือ วันที่สิบเอ็ด ที่ พี่น้อง ผู้ได้เข้ามาส้มเล่าทำบุญมาสองคนเนาะ ผู้ได้ขันที่ต้องการทำบุญมากกะทำบุญมาได้ กับปู่ขุนทิ้งเบอร์โทรไว้ ไว้อยู่เด้อใครที่ต้องการสั่งนำทำบุญกะโทรมาหาปู่ขุนก็ได้ ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ทำสั่งนำทำบุญน้ำปู่ขุนกาสมุดปากกา คาน้ำชากาแฟเนาะ ให้ผู้นั้นทั้งให้ทั้งสองคนที่สั่งนำทำบุญมาให้ทุกคนทุกคนที่เคยสั่งนำทำบุญน้ำปู่ขุนมา ให้พวกท่านจงเจริญ รุ่งเรืองหาเงินทองของขาวให้หาง่ายเงินทองให้ไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพวกที่ทำการ ไปทำการทำงานยังก็ให้เจริญก้าวหน้าเงินทองก็อย่าให้ขาดเขินในครอบครัวเด้อให้เป็นผู้ร่ำผู้รวยไปใน <coughs> ไปเรื่อยๆ เป็นผู้ร่ำผู้รวยเป็นผู้บ่ขาดสนเงินทองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทำบุญมาบัวเล็ก ทำบุญหน่อยทำบุญหลาย ก็ได้ บุญให้ได้กุศลส่วนนั้นกลับไปยังพวกท่านทุกคู่ทุกคนเด้อ <coughs> อาบัดนี้บ่หลายใหญ่ห่าง มาเบิ่งลาวพัฒนาวันที่สิบสามกันมาลุ้นกันต่อ เอา ให้แตกอีกเอาเงิน คือปูเน้นว่าตอน นั้นเน้นว่าให้เอาข้ามแม่น้ำโขงมา ให้ได้เที่ยวไปเอามาเลยเฮา นี่ก็ได้มาจริงๆนี่หกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดกับ เก้าเจ็ดนะพี่น้องนะเที่ยวไปเอา ของประเทศลาวเฮา ได้ถูกจันทร์พุธศุกร์เนาะแตกเป็นผู้ชนะ สิบทิศไปเลยเฮาเอา สิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่งเด้อวันที่ สิบสาม ของวันที่สิบสาม มกราคมหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา วันที่สิบสามมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาหยับลงมาจังหน่อยพี่น้องเห็นตัวเลขสัดๆก่อน เออเห็นตัวหนังสือสัดๆอ้าว สิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่ง แต่มื้อนี้บ่มีเลขเคียงเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน เลขเข้ามาหลายตัวเฮาสิเคียงอยู่ มันเข้ามากะหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขเลขเข้ามาหลายตัวพี่น้องเลขเคียงเข้ามาหลายตัว เลขเคียงเข้ามาหลายตัวหนึ่งสองสามสี่ เลขเคียงเข้ามาหลายตัว แปดเก้าตัวพุ่นบ่เอาแล้วนะเลขเคียงนะเอา เอาจังหน่อยพอได้เบิ่งเอาหล่นเนาะ แต่ว่าจับคู่แล้วก็บ่หลายดีล่ะ อย่าว่าเลขเคียงหลายเด้อเอาเอาตามสูตรไปแล้วเนาะ อาเทียมีผู้อยากจับเองเนาะ หลายกะจับบ่หลายดอกเอาจับ ตัวจับบ่หลายแต่ว่าเลขเคียงหลายซื่อๆจับเข้าไปแล้วก็บ่หลายผู้จับให้เด้อ อาเทียมีผู้อยากจับเอาเองก็มีเนาะ เลขเคียงบนล่างเอาให้ไปโลด ไผสิว่าเลขเคียงหลายกะแล้วแต่ แต่ผู้จับบ่แม่นบ่หลาย คันผู้ใดว่า เลขเคียงเก้าตัวสิบตัว ไผก็ถือดอกมาจับเอาเด้อ ผู้บ่ว่ากัน ตั้งขึ้นมาจับเอาเอง ผู้บ่ได้สิบ่ได้จับให้บ่ได้จับเก่งก็จับให้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันเด้ออันนั้นเด้อ จับเอาเองก็ได้เอาจับคู่บน คือว่าเลขเคียงเลขตั้งหลักเนาะพี่น้องเนาะมีหลายตัวแน่ ศูนย์ สอง สอง สามเก้าตัวพี่น้องเก้าตัว สาม สี่ คือมันเป็นน้ำคำโบราณเพิ่นว่าเก้าดีสิบดีคือว่านั่นบ่ห้า ห้า หก ห้าแล้วหก แล้วก็ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เลขเคียงมีเก้าตัวด้วยพี่น้องเด้อ เป็นแถวยาวเป็นพาเลทเลย <laughs> ว่าเป็นหยังเนาะเบิ่งเอาเบิ่งเอา ยาวแน่ เอาเนาะพี่น้องเนาะเออ หาเทียปูคุณจับให้บ่ประทับใจเอาไปจับใส่กันเองก็ได้ อ้าวบาดนี้ก็จับคู่เลย คู่เด่นๆคู่ดังๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยกแปดคู่ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ บนล่าง จับคู่ สองศูนย์ แล้วก็ สามสี่ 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 สี่ห้า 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 เจ็ดศูนย์ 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 เก้าหก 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 เก้าศูนย์ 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 เจ็ดแปด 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 ศูนย์แปด ศูนย์แปด วิ่ง วิ่งเอามาไว้นี่ก็ได้เหี่ยงลงมานี่ก็ได้นอนวิ่งเอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง ลูดเด้อพี่น้องเด้อวิ่งลูดเด้อ วิ่งลูด นี่ตัววิ่งเอามานี้ สอง ศูนย์ตัววิ่ง ให้ลูดเลย ลูดได้เลยสองตัวนี่ สองกับศูนย์นี่ลูดเลย จัดเลยจัดหนักจัดหนักพี่น้องลูดสองศูนย์ ตำแหน่งสองกับตำแหน่งศูนย์นี่ลูดทั้งล่างทั้งบน พอกันว่ามีตัวใด เด่นเกินตัวใดเด้อลูด สองตัวนี่ ลูด ลูดสองกับศูนย์ มีสามตัวสี่ตัวนำเด้อ เพิ่มสามตัวสี่ตัวมากอะรวยเลย หอบ ใส่เรือมาเลยเงินกีบเงินประเทศลาวเนาะ สามตัวก็มี แปด สองศูนย์ สาม สองศูนย์ สามตัว สี่ตัว สี่ตัวก็มี แปด สาม สอง ศูนย์ สาม แปด สองศูนย์ สามตัวสี่ตัวจัดให้ เพื่อ เอฟ ซี บาง คน <coughs> ก็มักจัดสี่ตัวก็มีเนาะพี่น้องเนาะอ้าว สี่ตัวไป สามตัว บ่มีตัวใดเก่งกว่าตัวใดเด้อซ้ำกันเด้อศักดิ์ศรีเด้อบ่มีตัวกลม มีแต่ต่อกัน เก่งมัดจะตัวเลขสามตัวสี่ตัวขันว่าความเก่งเนาะ แต่ว่าสองตัวนี่ มีจับคู่นี่มีตัวเน้นตัวเก่งนะ นะพี่น้องเด้อเอา ตัวเน้นตัวเก่งก็มี สองตัวก็มี สิมีสองหางเด้อ ตัวกลมเน้นเด้อ สองศูนย์ กลมเน้น สองศูนย์ เดี๋ยวก็ เจ็ดแปด ตัวเน้นร่อง ตัวร่อง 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 ตกกันสี่หาตกกันมีสองตัว ตกกันมีสองหางร่องมีสี่หาง กลมเน้นเน้นมีสองหาง เอามือนี่ เอาเขียน เบอร์ไว้ก่อนเบอร์โทรศัพท์ไปก่อน เผื่อมีผู้ใดอยากโทรมาคุยมาสนทนาด้วย ผู้ใดมีดีๆเด็ดๆก็ส่งมาให้ปู่ จัดให้ก็ได้เด้อ ออกอากาศให้ก็ได้ศูนย์หก สาม ผู้ที่เป็นสื่อกลางออกอากาศให้ก็ได้ ผู้ใดจับเลขแม่นๆส่งมาส่งมา หกสามศูนย์ เก้า หนึ่ง โอ้ย สิเขียนอย่างตัวนี้ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปู่ขุน ปู่ขุน ปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้มาแคปหน้าจอเด้อเบิ่งกันเด้อแคปหน้าจอกันเด้อเบิ่งกัน ให้ชัดๆให้ชัดเจน ทาง ปู่ขุนทางช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยสองช่อง เอามาฝากเด้อลาวพัฒนา จัดให้วันที่ สิบสามมกราคม หกสิบหกนอลาวพัฒนา คือวันที่สิบเอ็ดแตกไปแล้วบนรางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เขาซักกระลาดไม่มานี่แตกสามรอบแล้ว เขานี่รอบที่ห้า เขามาหาสักกะลัดไม่เขามาหารอบแตกสามรอบหลุดรอบหนึ่งนี่รอบที่หาเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ เขามาเบิ้ง ลาวพัฒนาวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขตั้งหลักเลขเคียงเลขวินก็มีหลายแน่เนาะ ขันหาเทียปูจับไห้บ่มักก็จับเอามันมีอยู่เก่าโตคนนี้ อย่าว่าหลายเด้อ แต่ว่าจับกูออกมาแล้วว่าหลายดอก ตามสูตรก็จับออกมาได้ซ้ำนั่นแต่ว่าสูตรมันออกมาเก้าตัวก็ต้องออกเก้าตัวบ่ถึงสิบตัวดอก ถึงสิบตัวนี่คือบ่เฮ็ดสูตรมาตั้งนั่งจับเอาโลดเนาะ ก็ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ขาดหนึ่งไปตัวหนึ่ง เอาเลขจับคู่ก็มีสองศูนย์สามสี่ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ เก้าหกเก้าศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์แปด เลข วิ่งลูด สองกับศูนย์ลูดเลยเด้อพี่น้องเด้อลูดให้ถนัดถนัดเลย เลขสามตัวก็มีสอง ก็มีแปดสองศูนย์สามสองศูนย์สี่ตัวก็มีแปดสามสองศูนย์สามแปดสองศูนย์ เลขกลมเด่นมือนี้ก็มี สองศูนย์ เจ็ดแปดมีสองหางมีสองมีสองหางมีสองคูเนาะเลขกลมเด่น ตัวล่องตัวตัวล่องก็มีสามสี่เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์แปดตัวกันมี เก้าหก กับสี่ห้า ระวังตัวกันมันจะเป็นคือหก หกเจ็ดเป็นตัวกันเป็นตัวแตกเนาะ ตัวกันกับตัวร่องเป็นตัวแตก ตัวหลุดติดตะหลุดเจ็ดแต่ว่าขันหลุดธรรมดาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างละว่าเนาะพี่น้องเนาะ จับกูก็แตกอีกตั้งหากได้สี่เด้งเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเขามาหลุดมาจับ แท่งจับคูมาหลุดได้สี่เด้งเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ได้สมบังกันทุกคู่ทุกคนเด้อคอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อมือ ได้เห็นเลขเล่าปล่อยไปแล้วก็คอมเมนต์มาให้เห็นในหูแน่ไปเขามาไม่ก็บอกมา แจ้งมาว่าเขาหัวตะเขามาหัวตะเห็น ผู้ใดเขาอยู่เก่ากะมาดูมากดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้กะทางช่องสิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวยก็นำมาฝากแล้วผู้คุณเป็นผู้จัดทำให้ผู้ ผู้คำนวณเลขให้เด้อเมื่อนี้ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน โชคดีลำลำรวยๆปีใหม่กันต้นศักราชละเราเลขเข้ากับเขาดีแล้วเนาะ หอบเอาเงิน ประเทศ ลาวมาเฮาลำลำรวยๆกันมารวยบ้านเฮา ลาวก็รวยอยู่บ้านเฮาเอามาบ้านเฮาหลายๆเงินหอบมา หอบใส่ลายเรือขามโค้งมาขี่ขามสะพานมา สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน โชคดีลำลำรวยๆกันเด้ออย่าเจ็บอย่าจน เงินทอง ไหลมาเทมา อย่าขัดสนเงินทองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดี